ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามานะครับ ส่งของนะครับ ก็มีลูกค้านะครับหนึ่งท่านนะครับ สั่งน้อยหน่าใหญ่เราหนึ่งเข่งนะครับ แล้วก็ให้ทำการส่งเคอรี่ให้นะครับ โดยจะแบ่งเป็นสี่กล่องให้นะครับ แล้วก็ทำกล่องไว้แล้วนะครับ ไปซื้อกล่องมาแล้ว กล่องละ 20 บาทนะครับ เฉพาะค่ากล่อง กล่องนี้จะใส่ได้ประมาณ 8 ถึง 10 โลนะครับ ต่อหนึ่งกล่อง ก็หมดนี่มัน 32 นะครับ 32 โลนะครับ ก็เดี๋ยวเราแบ่งใส่กล่องนะครับ แล้วเราก็จะแพ็คส่งเคอรี่ไปให้นะครับ ก็ค่าส่งอยู่ประมาณ 180 ถึง 200 นะครับ ก็บวกค่ากล่องไปก็ประมาณ 200 นิดๆ นะครับ ต่อหนึ่งกล่องนะครับ ก็ด้วยความอยากกินนะครับ ก็เราก็ส่งให้นะครับ แต่จริงๆ แล้วค่าส่งแพงนะครับ พอๆ ค่าน้อยหน่านะครับ สมมติค่าน้อยหน่านี่ 50 นะครับ ค่ากล่องอีก 200 นะครับ ค่าส่งค่ากล่อง 200 เป็น 700 นะครับ ถ้าไม่อยากกินจริงๆ นี่ไม่ลงทุนขนาดนี้นะครับ แล้วก็ 200 ไม่ว่านะครับ สี่กล่องด้วยนะครับ จัดทีสี่กล่องเลยนะครับ ก็มีหลายเจ้านะครับ แต่เขาสั่งรวมกันมาหนึ่งเข่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแพ็คกันนะครับ โดยเราจะเอากระดาษรองข้างล่างนะครับ แล้วก็เรียงนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ตอนไปสวยๆ นะครับ ก็กว่าจะถึงนะครับ แล้วก็มันอยู่เหนือการควบคุมของเราแล้วนะครับ เพราะว่ารถเขาจะวิ่งยังไง หรือจะโยนไหมอย่างเงี้ยครับ บางทีมันตอบยากนะครับ แต่ก็เราอะทำไปให้ดีที่สุดแล้วนะครับ ผมเคย ตัวผมเองยังไม่โดนกับตัวนะครับ แต่ว่าเคยเห็นออกข่าวนะครับว่า รูปไม่เหมือนปกนะครับ ส่งไปแล้วภาพอีตอนถ่ายอย่างสวยนะครับ พอไปถึงนี่มันขี้เหร่นะครับ เคยเห็นที่ว่าออกข่าวดราม่าเรื่องเงาะนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่เคยเจอเรื่องน้อยหน่า แต่ผมบอกไว้เลยนะครับ น้อยหน่าเนี่ยเป็นอะไรที่ช้ำง่ายนะครับ ตอนไปอาจสภาพอย่างนี้ ตอนถึงอาจจะดำนะครับ เป็นแต่เปลือกนอกนะครับ ข้างในไม่เป็นไรนะครับ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ ก็เราจะทำการใส่ให้สองชั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่สองชั้นเนี่ย ชั้นเดียวได้ 4 โลนะครับ สองชั้นก็จะอยู่ประมาณ 8 โลนะครับ พอดีนะครับ นี่นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ สองชั้นนะครับ สองชั้นก็ 7 โลกว่าๆ นะครับ เกือบ 8 โลนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการปิดนะครับ แล้วก็แปะเลยนะครับ คือจบนะครับ ก็เดี๋ยวเราใส่ให้ครบสี่ลังนะครับ แล้วก็เราก็จะไปส่งให้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ